บรรยากาศภายในสถานพยาบาล ผู้คนดูบางตา เนื่องด้วยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูง และอาจเป็นเพราะเป็นเวลาพลบค่ำ จึงมีคนมาใช้บริการไม่มากนัก กรวีนั่งมองสวนหย่อมเล็กๆที่ถูกจัดตกแต่งไว้ตรงบริเวณทางเข้าของสถานพยาบาล ไฟที่กำลังถูกเปิด ทำเอาความมืดสลัว กลับกลายสว่างด้วยแสงสีส้ม มองเห็นลำธารที่ถูกจัดวางดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่อยู่ในความมืดเป็นเวลาครู่ใหญ่ กรวีคิดทบทวนเหตุการณ์ในช่วงบ่าย ในการตัดสินใจเลี่ยงออกมาอย่างเงียบๆ ขณะที่ทุกอย่างกำลังวุ่นวาย กับการนำคนเจ็บเข้ารับการรักษา นิสารัตน์ได้มอบหมายให้กรวี จัดการเรื่องคนขับมอเตอร์ไซค์ และรับผิดชอบทุกอย่าง ชายวัยรุ่นที่พลอยซวยไปกับเหตุการณ์ โชคดีที่ชายดังกล่าว มีความระมัดระวังและชำนาญในการหักหลบ เขาจึงประคองตัวเองได้ดี และได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย กรวีเลยตัดสินใจมอบเงินเป็นค่าตกใจและค่าปลอบใจในจำนวนหนึ่ง ซึ่งรวมไปถึงค่าเสียหายในการซ่อมแซมรถ เรื่องราวจึงไม่ถึงโรงพัก เพราะไกล่เกลี่ยกันอย่างถูกต้องและเข้าใจ สายลมเย็นที่พัดมาประทะใบหน้า ทำให้เธอหลุดออกจากภวังค์ที่เหม่อลอย ก่อนจะหันไปมองถนนที่อยู่ห่างไปไม่มากนัก กรวีตัดสินใจเดินมาโบกแท็กซี่ โดยไม่ได้ขึ้นไปบอกกล่าว หรือบอกลาอีกฝ่ายแต่อย่างใด เธอจ้องมองไปยังห้องพิเศษ ที่เห็นเพียงผ้าม่านที่รูดออก เผยให้เห็นภายในห้องเล็กน้อย ซึ่งอีกคนก็คงรอเธออยู่ ความรู้สึกหวิววิวภายในใจ เมื่อรถแท็กซี่เลื่อนตัวออกอย่างช้าๆ ลุงคะช่วยเบาแอร์ให้หน่อยค่ะ ได้ครับคุณหนู เป็นจั่งใดล่ะ เจ็บแฮงบ่ มารดากุมมือบุตรสาวเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง สายตาก็สำรวจร่างกายที่มีรอยฟกช้ำและรอยถลอกตรงบริเวณแขน หนูบ่เจ็บจ้า นิสารัตน์เอ่ยพร้อมรอยยิ้ม เพียงเพื่อให้มารดาคลายความเป็นห่วงลงบ้าง บ่เจ็บจั่งใด เขียวเบิดโต ดีนะบ่มีหม้องหัก อดเอาอีก2-3มื้อก็ได้กลับละ ให้แม่อยู่นำบ่ล่ะ มารดาเอ่ยถาม พลางดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุม หนูบ่เป็นหยัง กลับไปนอนอยู่บ้านน่ะดีแล้ว แล้วสิให้แม่ปิดร้านบ่ล่ะมื้ออื่น บ่ต้องปิดดอกจ้า ให้บักบุญจัดการโลด แม่ แล้วคุณไอวี่เดะ แม่เห็นออกไปดนละ สงสัยถ้าสิกลับแล้วล่ะ มื้ออื่นเขาก็มาดอก ผู้เป็นมารดาพูดปลอบใจเมื่อเห็นสีหน้าเศร้าหมองของบุตรสาว จ้า บ่เป็นหยังดอก เห็นเขาสบายดีหนูก็ดีใจแล้ว มารดาใช้มือลูบไปที่ศีรษะเบาๆ แน่ใจนะบ่ให้แม่อยู่เป็นหมู่ บ่จ้า แม่กลับเถาะ มันสิเดิก อย่าคิดหลายเด้อลูกหล่า อย่างน้อยเขาก็เป็นคนพาลูกมาโรงบาล จ้า หนูเข้าใจ กระเป๋าที่บรรจุเสื้อผ้า2-3ชุด ถูกวางลงบนโซฟาอย่างเบามือ ก่อนที่หญิงสาวจะเดินมาทรุดตัวลงนั่งตรงเก้าอี้ข้างๆเตียง สายตาจับจ้องไปยังใบหน้าที่ดูซีดเซียว แสดงถึงอาการของคนกำลังป่วย นิสารัตน์รู้สึกตัวเมื่อมีมือมาลูบไปมาที่แขนเบาๆ เปลือกตาที่หลับสนิท ค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ รอยยิ้มผุดขึ้นมา เมื่อเห็นภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า ความดีใจมีมากจนลืมความเจ็บ เธอรีบยันตัวลุกนั่ง ด้วยใบหน้าที่ชื่นมื่น จนอีกฝ่ายต้องช่วยประคอง จะลุกไปไหน นอนลงเดี๋ยวนี้ เธอพยายามใช้มือบังคับให้นิสารัตน์เอนกาย ไม่ เราไม่นอน เราอยากคุยกับคุณ เข้าจี เจ็บอยู่นะ หมอให้นอนพักเยอะๆ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราจะขอออกจากโรงพยาบาล ไม่ได้ ภายในฟกช้ำหมอก็บอก แล้วนี่ปวดหัวไหม ถ้าปวดก็บอกนะ จะได้ไปบอกคุณพยาบาลให้ กรวีซักไซ้ด้วยความเป็นห่วง เราไม่เป็นไรจริงๆ นิสารัตน์ ยังคงพูดด้วยรอยยิ้ม เธอพยายามเก็บเกี่ยวความสุขตรงหน้าให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะหมดเวลา งั้นก็นอนนะคะ ข้าวจี่อย่าดื้อนะ เราไม่อยากนอน ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่อยากนอน เราไม่อยากใช้เวลาที่มีเหลือไม่มากกับการนอนหลับ เพราะมันเสียเวลาโดยใช่เหตุ เราอยากอยู่กับคุณให้นานที่สุด คำพูดที่มันออกมาจากใจ พร้อมรอยยิ้มที่มีน้ำตาคลออยู่เต็มเบ้า กรวีไม่สามารถเดาหรอกได้ว่า มันคือน้ำตาของความดีใจ หรือความเสียใจกันแน่ ข้าวจี่อย่าทำแบบนี้ได้ไหม วี่ไม่สบายใจเลยนะ ที่เห็นข้าวจี่ต้องเป็นแบบนี้นะ โตแล้วทำอะไรก็หัดคิดก่อน จะบ่นเราอีกนานไหมเนี่ย วี่ไม่ได้บ่น วี่เป็นห่วง เกิดคุณเป็นอะไรขึ้นมาแล้วแม่คุณจะทำยังไง เราขอโทษ เราไม่ตั้งใจ ณ ตอนนั้นน่ะ ก็เรากลัวเสียคุณไปนี่ นิสารัตน์สารภาพผิดด้วยแววตาที่ร้องขอ กรวีถอนหายใจด้วยความกังวล งั้นนอนนะคะ ถ้าคุณไม่ยอมนอน วีจะกลับคอนโดเดี๋ยวนี้ สิ้นประโยค นิสารัตน์ก็เอนตัวลงนอนอย่างว่าง่าย หลับตาด้วย นี่ก็ดึกแล้ว วีก็จะนอนแล้วเหมือนกัน ผ้าห่มถูกดึงมาคลุมจนถึงอก เพราะกลัวอีกฝ่ายจะหนาว ก่อนจะพาตัวเองไปนั่งที่โซฟา กรวีหยิบถุงยาที่เพิ่งได้มาในตอนบ่ายออกมาจากกระเป๋า เธอเหลือบตามองคนที่นอนนิ่งตะแคงหันหน้ามายังเธอ ก่อนจะทำเป็นพูดลอยๆให้อีกฝ่ายรับรู้ ถ้ายังไม่ฟัง จะได้นอนในห้องนี้คนเดียวแน่ คุณจะอยู่ถึงเดือนไหม นิสารัตน์เอ่ยถามด้วยความอยากรู้ 3 อาทิตย์ค่ะ วีจองตั๋วไว้แล้ว แล้วคุณมาได้กี่วันแล้วล่ะ 2 วันมีอะไร งั้นก็เหลืออีก 18 วัน 432 ชั่วโมง ต้องนับถอยหลังขนาดนั้นเชียว คุณเป็นอะไรทำไมต้องทานยา นิสารัตน์เอ่ยถาม ขณะที่กรวีจับยาใส่ปากและยกน้ำขึ้นตาม วีแค่ไม่สบายน่ะ งั้นก็นอนเถอะเราไม่กวนคุณแล้ว โซฟามันแคบหน่อยคุณนอนได้ไหมล่ะ วีนอนได้ค่ะ งั้นก็ฝันดีนะ นิสารัตน์เอ่ยด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง และก็มีเสียงเอ่ยถามทิ้งท้าย คุณปวดตรงไหนไหม ถ้ารู้สึกปวดก็ปลุกวี่ได้นะคะ นอนเถอะ เราแค่ปวดใจ คำตอบที่ออกมาเบาเหมือนเสียงกระซิบผ่านสายลม แต่กรวีกลับได้ยินมันชัดเจน จากนั้นก็มีเพียงความเงียบเข้าครอบงำ นิสารัตน์ลืมตามองคนที่นอนอยู่ด้วยความปวดหนึบภายในใจ ในช่วงที่รอ เธอไม่ได้รู้สึกปวดร้าวถึงขนาดนี้ รู้แค่ว่ารออย่างมีความหวัง แต่ตอนนี้ความหวังที่มีมันกลับมาลายหายสิ้น ความรักที่กรวีเคยมีให้ มันหมดไปพร้อมเวลาที่หมุนผ่าน กรวีปฏิเสธเธอ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรือแม้แต่การกระทำ แววตาที่เปลี่ยนไป มันทำให้ปวดร้าวทุกครั้งที่มองลึกเข้าไปในดวงตา แต่ได้กลับมาเพียงความว่างเปล่า น้ำตาเจ้ากรรมไหลมาเป็นทางด้วยความหมดหวัง นิสารัตน์รีบหลับตาลงอีกครั้ง เมื่ออีกฝ่ายขยับตัว กรวีที่ยังนอนไม่หลับ ลุกจากโซฟา เดินมาจับผ้าห่มที่คลุมแค่เอวลากขึ้นมาคลุมอีกครั้ง ก่อนจะโน้มหน้าลงมาเพื่อทำการหอม แต่เธอก็ชะงักการกระทำไว้ พาใจที่สับสน กลับมานั่งตามเดิม จ้องมองอย่างครุ่นคิด ถ้าเธอยังขืนมายุ่งเกี่ยวและวนเวียนกับหญิงสาวตรงหน้าอยู่แบบนี้ นิสารัตน์คงตัดใจลืมเธอได้ยาก เธอคงต้องรอเวลาจนกว่านิสารัตน์จะออกจากโรงพยาบาล ถ้าหางตอนนี้ มันจะเป็นการใจร้ายเกินไป ในเช้าของวันใหม่ นิสารัตน์เริ่มมีอาการปวดศีรษะ คงเป็นเพราะเธอแทบไม่ได้นอนเลยในเวลากลางคืน เมื่อรับประทานอาหารเช้าและทานยาตามที่หมอสั่ง เธอก็เผลอหลับไปอีกครั้ง คำจันทร์หิ้วของกินเข้าห้องมาอย่างพะรุงพะรัง กรวียกมือไหว้ก่อนจะรีบปรีเข้าไปรับของมาวางไว้ ทั้งสองแค่ส่งรอยยิ้มให้กัน ไม่ได้พูดคุย เกรงว่าอีกฝ่ายจะตื่น เสียงขวดเปล่าร่วงลงพื้น ขณะที่คำจันทร์กำลังจะนำไปทิ้ง ทำให้นิสารัตน์ลืมตาหันมาตามเสียง ตื่นแล้วติ เป็นใดเมื่อคืนนอนหลับบ่ หนูนอนบ่หลับจ้ะ เป็นหยัง มารดาเดินมากุมมือบุตรสาวถามด้วยความเป็นห่วง มื้ออื่นก็ได้ออกแล้ว อดเอา อีกคืนเดียว นิสารัตน์มองไปรอบๆห้องด้วยสายตามองหา หัวใจเจ็บแปลบอีกครั้ง เมื่อไม่มีวี่แวว คุณไอวีเดไปแล้วติ เขาสั่งอีหยังถึงหนูบอ น้ำเสียงที่สั่นเครือ บ่งบอกถึงความน้อยใจที่ปะปนมากับความเสียใจ มารดาเช็ดน้ำตาให้บุตรสาวด้วยความสงสาร ก่อนที่กรวีจะเดินออกมาจากห้องน้ำ ส่งรอยยิ้มเมื่ออีกฝ่ายหันมา เธอได้ยินทุกคำพูดที่นิสารัตน์เอ่ย มันเป็นคำพูดที่เธอเองก็รู้สึกปวดภายในใจ เรานึกว่าคุณทิ้งเราไปแล้ว วี่ไม่ได้ไปไหนหรอก จนกว่าคุณจะออกจากโรงพยาบาล คำจันทร์พอจะมองเห็นสถานการณ์ต่อหน้า เธอจึงขอตัวกลับ เพื่อให้ทั้งสองได้มีเวลาอยู่ด้วยกันตามลำพัง สั่นแม่กลับก่อนเด้อ ถิ่มบักบุญไว้ เดี๋ยวมันสิไปส่งของอีก ฝากเขาจีแน่เด้อหนูไอวี ค่ะคุณป้าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยววี่ดูแลให้นะคะ เวลาที่มีดูมันผ่านไปอย่างรวดเร็ว กรวีพยายามไม่พูดไม่ถาม เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนอีกฝ่าย แต่นิสารัตน์กลับตั้งคำถามมากมาย คุณ มีอะไรคะ คุณจะเอาอะไร มานั่งตรงนี้สิ เราไม่ทำอะไรคุณหรอก กรวีวางมือจากหนังสือ เดินมายกเก้าอี้วางใกล้ๆกับคนป่วย มีอะไรจะคุยกับวี่หรอคะ อีกฝ่ายหันตะแคงมาสบตา คุณไปทำอะไรกับหน้ามาบ้างดูเปลี่ยนไปเยอะเลย ทำไมคะสวยขึ้นใช่ไหม สวย แต่เราไม่คุ้น สงสัยคนคนนั้นคงจะหายไปจริงๆแล้วล่ะ เราคิดถึงเขาจัง จะเศร้าทำไม วี่ก็อยู่ตรงนี้แล้วไง เราขออนุญาตจับมือคุณได้ไหม ได้สิคะ นิสารัตน์ดึงมือเรียวขึ้นมาวางบนแก้มด้วยความอิ่มเอมใจ เธอไม่กล้าแม้แต่จะเลื่อนมือมาจุมพิษ ได้แต่หลับตาแล้วยิ้ม อย่าเพิ่งดึงมันออกนะ รอให้เราหลับก่อนแล้วค่อยเอาออก กรวีน้ำตาไหลลงสองแก้ม มองคนที่ยิ้มทั้งที่หลับตา น้ำใสๆที่ไหลลงบนหมอน กรวีใช้มืออีกข้างเกลี่ยน้ำตาให้ เขาจี ทำไมถึงดูเป็นทุกข์จัง การที่คุณได้เจอวี่แล้วเป็นทุกข์แบบนี้วี่ก็ไม่เอานะคะ วี่ไม่อยากเห็นคุณเสียใจ คุณไม่ต้องทุกข์ตามเรา ทำตัวตามปกตินั่นแหละ พรุ่งนี้เราก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว คุณก็เป็นอิสระ เรามาคิดดูแล้ว เราคงจะสร้างความลำบากใจให้คุณมาก เราคิดว่าเราคงจะไม่ไปรบกวนคุณหรอก คุณจะได้พักผ่อนอย่างสบายใจ ว่าแต่คุณยังไม่บอกเราเลยว่าไปทำอะไรกับหน้ามาบ้าง นิสารัตน์เปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อทำลายบรรยากาศที่เศร้าหมอง วี่ไม่ได้ทำอะไรมากแค่ดัดฟัน ดัดฟันแล้วก็ทำอะไรอีก ทำตาอีกนิดหน่อย แล้วทำอะไรอีก แล้วก็ทำนม ไปทำทำไม เราว่าของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะ นิสารัตน์เลื่อนสายตามองต่ำเพื่อสำรวจ หรือว่าแฟนของคุณชอบใหญ่ๆ เธอถามด้วยรอยยิ้ม แต่ในใจกลับเจ็บแปบ บ้าน่ะ วี่แค่ล้อเล่น อย่าทำตาเศร้าแบบนี้สิ ว่าแต่คุณเถอะ ทำอะไรบ้างในเวลาที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ใจเราก็ไม่เปลี่ยน แน่ คุณตั้งใจหยอดวี่เหรอคะ ไม่กล้าหรอก เราไม่กล้าทำแบบนั้นกับคุณหรอก เรากลัวคุณจะรังเกียจ เข้าจีก็พูดไป ทำไมต้องรังเกียจกันด้วยล่ะ ก็เมื่อก่อน คุณรักเราหลงเราจะตาย ยังหมดรักอย่างง่ายดาย แล้วนับประสาอะไรกับตอนนี้ ช่างเถอะ ว่าแต่คุณมีแพลนจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างล่ะ ไม่รู้สิคะ วี่ก็ตั้งใจไปหลายที่อยู่นะ แล้วเที่ยวคนเดียวมันจะสนุกเหรอ แล้วจะให้วี่ชวนใครล่ะ เพื่อนวี่ก็มีไม่กี่คน ทุกคนก็ต่างมีครอบครัว ให้เราไปเป็นเพื่อนไหม นิสารัตน์แซงเสนอ อย่าดีกว่าค่ะ งานคุณคงยุ่ง ถ้าเรื่องพาคุณเที่ยว จะให้ปิดร้านเป็นเดือนเราก็ยอม โห สำคัญขนาดนั้นเชียว นิสารัตน์ไม่ได้ตอบแต่อย่างใด เธอเพียงแต่ยิ้มตอบกลับ กรวีเริ่มเปลี่ยนสีหน้ามาทำหน้าเรียบเฉย เราแค่หยอก อย่าคิดมาก เราบอกแล้วไง เราจะไม่ไปวุ่นวายและรบกวนคุณให้ต้องลำบากใจ แล้วเมื่อคืนคุณนอนหลับสนิทหรือเปล่า ดูหน้าเพลียๆนะ กลับไปพักเถอะ พรุ่งนี้เราก็ออกจากที่นี่แล้ว เราไม่เป็นไรดูแลตัวเองได้ ข้าวจี่แน่ใจนะคะว่าอยู่คนเดียวได้ ได้สิ เราก็ทำสำออยไปงั้น แค่ลองใจคุณ ว่าคุณจะมีใจเหลือให้เราบ้างหรือเปล่าก็แค่นั้น แล้วเหลือไหมล่ะ กรวีถามกลับ ไม่เหลือเลย กลับเถอะอย่ากังวล ไม่ต้องรู้สึกผิด เราทำตัวเราเอง กรวีจ้องคนที่กำลังเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง และแววตาที่มาดมั่น ถ้าเขาจีบอกว่าอยู่ได้ วี่ก็จะกลับ แต่ถ้าอยากให้วี่อยู่ต่อ วี่ก็จะอยู่นะ อย่าฝืนใจตัวเอง เพราะนั่นเท่ากับคุณทำร้ายเราอยู่ เราอยู่ได้สิ เราอยู่คนเดียวมาตั้ง5 ปีแล้วนะ คุณลืมไปแล้วหรือไง เขาจีอย่าพูดให้วี่รู้สึกผิดไปมากกว่านี้เลย มันผ่านไปแล้วช่างมันเถอะ คุณ นิสารัตน์กุมมือกรวีมาแนบอก เราอยากบอกคุณถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ5 ปีที่แล้ว เรื่องที่คุณจูบกับเมียเก่าคุณเหรอ ทำไมคุณรู้ล่ะ ตอนนั้นน่ะวี่ไม่อยากรู้ แต่ตอนนี้วี่อยากรู้ ก็วันนั้นน่ะเราดื่มเราก็เลยเมา เราจำได้ว่าพินเป็นคนพาขึ้นไปนอน จากนั้นเราก็เห็นเป็นคุณ เราก็เลยจูบ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นนะ เมื่อเราตั้งสติได้ เราก็ขอโทษพิน อ๋อ คิดว่าเป็นวี่นี่เอง ถึงได้ดูดดื่มขนาดนั้นน่ะ คุณไม่ได้ประชดเราใช่ไหม ไม่ วี่จะประชดเขาจีทำไมล่ะ ก็จริงสินะ ตอนนี้เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ แต่วี่ก็ดีใจนะคะ ที่ตอนนั้นน่ะ คุณไม่คิดจะนอกใจวี่จริงๆ เราไม่เคยคิดนอกใจ เราคิดในใจตลอด ทำเป็นพูด แล้วทำไมไม่หาแฟนใหม่ จะรอวี่ทำไม ก็เรารักของเรา รอแล้วจะเป็นอะไรล่ะ อย่างน้อย วันนี้คุณก็กลับมาทำให้เราหายคิดถึง งั้น ถ้าวี่กลับไปแล้ว ก็หาแฟนซะนะ อายุก็เริ่มมากขึ้นทุกวัน จะได้มีคนดูแล เรายังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับใครหรอก และไม่คิดด้วย ฝากใจไว้ตรงที่เดิมก่อนไม่ได้หรือไง จะมาฝากวี่ทำไม จริงๆก็ไม่ได้ฝากหรอกนะ เพราะเราให้คุณไปแล้ว เราไม่คิดจะเอามันคืนหรอก ถึงคุณจะมีรักครั้งใหม่เราก็ไม่เอาคืน พูดซะวี่กลายเป็นคนใจร้ายใจดำไปเลยนะ ก็มันจริงนี่ กลับได้แล้วมั้ง เดี๋ยวจะค่ำ ไม่กลับแล้ว อ้าว ทำไมล่ะ อย่าบอกนะว่าอยากอยู่กับเรา พูดเล่นนะ จริงๆ กรวียิ้มแบบอายๆ มันเป็นสีหน้าที่นิสารัตน์คุ้นชินเมื่อครั้งก่อน สีหน้าและแววตาแบบนี้ มันกลับมาอีกครั้ง จนนิสารัตน์รู้สึกหัวใจพองโต ขอถามอีกที คุณมีใครหรือยัง นิสารัตน์จ้องรอคำตอบด้วยใจที่หวาดหวั่น ยังค่ะ วี่ยังโสด จริงนะ นิสารัตน์ลุกนั่ง พลางก้าวลงจากเตียงด้วยความตื่นเต้น เธอคุกเข่าลงตรงหน้าคนที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ข้างๆเตียง งั้น เราขอจีบคุณอีกสักครั้งได้ไหม ติดหรือไม่ติดค่อยว่ากัน เอ๋ เขาจีเคยจีบวี่ด้วยเหรอ ที่ผ่านมานะวี่ต่างหากล่ะที่จีบคุณ ก็ใช่ไง ครั้งนี้เราเลยขอจีบคุณเอง แล้วจีบเป็นหรือเปล่าล่ะ ก็ให้จีบไหมล่ะ ได้ไหม ก็ได้ สิ้นคำรับ นิสารัตน์ก็ลุกขึ้น คว้ากรวีมากอดด้วยความคิดถึงและโหยหา หัวใจที่เต้นแรงจนอีกฝ่ายรับรู้ได้ ระวังหัวใจจะทะลุออกมานอกอกนะ กรวีกระซิบพลางเลื่อนใบหน้าเข้าหา แต่นิสารัตน์กลับจับใบหน้าให้หยุดการกระทำ ทำไมล่ะ กรวีทักท้วงด้วยสีหน้าอ้อน เราจะจีบคุณเอง ปากที่เลื่อนลงมาประกบ บรรจงจุมพิตอย่างตั้งใจ 5 ปีที่พ้นผ่าน วันวานที่หวนคืน ความรักที่ขมขื่น กลับชื่นมื่นขึ้นอีกครั้ง ใจยังคงดวงเดิม เติมแต่งด้วยความคิดถึง ประหนึ่งนกน้อยกลับสู่รังนอน กลับมาคอยป้อนอาหารใส่ปาก ยากที่จะลืมเลือน ดังรักที่ผกผิน โบยบินไปแสนไกล หลงเคว้งคว้างกลางนภาลัย หมดใจไร้ซึ่งสายสัมพันธ์ กลับมาอ้อนคำขอ พนอเฝ้าพิสมัย หวนกลับคืนสู่ใจ ดังไฟทวิน บ่สิ้นสวาท นฤนาถกมล ข้าวจี ปลุกลูกได้แล้วค่ะ สายแล้วนะ วันนี้วันหยุดให้ลูกนอนต่ออีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวลูกจะเคยตัวนะ กรวีบ่นด้วยทีท่าไม่จริงจังนัก เสียงกริ่งหน้าบ้านดังรัวๆ นิสารัตน์จับรีโมทมาเปิดล็อก เธอเอ่ยถามเมื่อเขาเปิดประตูเข้ามาในบ้าน มื้อนี้วันหยุด มึงมาหยังแต่เช้าแท้ละบุญ กูมาหาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ่ทันตื่น มึงสิพาไปไส อีอันนี่ กูสิพาไปไสมันก็เรื่องของกู ลูกกูเด้ อย่าลืมติล่ะ กูบ่ได้ลืม กูก็ถามว่ามึงสิพาไปไส อะแล้ว กูก็คิดฮอดลูกกูเนาะ อาทิตย์หนึ่ง มึงเอาลูกกูมาอยู่นำตั้ง5 มื้อ แค่2 มื้อเสาร์อาทิตย์ กูขอบ่ได้ติ ได้ กูก็บ่ได้ว่า ไปอุ้มเอาติล่ะ แลงมื้ออื่นฟ้าวพามาส่งเด้อ เออ อีแม่นอกไส้ ดำรงทิ้งท้ายด้วยความหมั่นไส้ ในความรักความหวงของนิสารัตน์ที่มีต่อน้องข้าวเหนียว เด็กหญิงวัย4 ขวบเศษ ซึ่งเป็นบุตรสาวคนแรกของเขา ดำรงมีบุตร2 คน คนเล็กเพิ่งได้9 เดือน เขามีความตั้งใจแต่แรกที่จะยกบุตรสาวให้เป็นบุตรบุญธรรม ของนิสารัตน์และกรวี ซึ่งทั้งสองก็ได้อุปการะเลี้ยงดูมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ปุณไปแล้วเหรอคะ ใช่ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะข้าวจี ก็เราคิดถึงลูกนี่ อะไร ลูกเพิ่งออกไปไม่ถึง5 นาทีเนี่ยนะ เวอร์ไปไหม มานี่ ไปไหน ก็ไปต่อแข้งต่อขาให้ลูกเราไง นิสารัตน์เดินตามด้วยใบหน้ายิ้มกลิ่ม ล็อกประตูด้วยนะ จ้า เมียจ๋า